วันนี้มีเมนูก๋วยเตี๋ยวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทำรับประทานเองเครื่องก๋วยเตี๋ยวแน่นๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ป้าจะพามาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมค่ะ จะมีเนื้อหมูตับหมูแล้วก็ ตุ๋นด้วยข้อไก่นะคะ มาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ต้มน้ำ น้ำที่ใช้ก็จะใช้น้ำ4 ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่หัวเชื้อก๋วยเตี๋ยวลงไป4 ทัพพีค่ะ วิธีทำหัวเชื้อก๋วยเตี๋ยวแม่ป้าก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาล3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อปรุงรส จากนั้นก็ใส่ ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป2 ทัพพีค่ะ พอน้ำซุปเราเดือดได้ที่แล้ว จากนั้นก็ใส่ ข้อไก่ลงไปค่ะ เอาลงไปตุ๋นนะคะ ข้อไก่ที่ใช้ก็ครึ่งกิโลค่ะ ตุ๋นจนข้อไก่เปื่อยเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้าค่ะ หั่นเป็นชิ้น เพิ่มความกลมกล่อมให้กับ น้ำซุปของเราค่ะ
ข้อไก่
น้ำซุปของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ตุ๋นทุกอย่างเปื่อยแล้วค่ะ ข้อไก่ก็เปื่อยดี หัวไชเท้าก็เปื่อยดีแล้วค่ะ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ จากนั้นแม่ป้าก็จะใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไปค่ะ เอาตามที่ เราคิดว่าลูกชิ้นอะไรที่อร่อยสำหรับเราเราก็ใส่ลงไปนะคะ เอาใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่า รสชาติของลูกชิ้นก็มีความอร่อยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ ค่ะ ต่อไปแม่ป้าก็จะ คั่วถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงที่เราคั่วเองนี่ก็จะหอมกรอบอร่อยค่ะ คราวนี้ก็จะมาหมักเนื้อหมูกันค่ะ มีเนื้อหมูตับหมูนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่รสดีครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับ เด็กๆในวันหยุดนะคะ เขาเรียกร้องให้ทำรับประทานค่ะ ชอบมากเลย ก๋วยเตี๋ยวที่แม่ทำนี่บอกว่าอร่อยมากๆ น้ำซุปก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมักหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็มาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นก็นำเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผักลงไปลวกเลยค่ะ หม้อสำหรับลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เอาง่ายๆเลยนะคะ อะไรที่มีอยู่ในครัวของเราก็นำมาประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาเนื้อหมูกับตับหมูมาลวกในน้ำซุปเลยค่ะ น้ำซุปของเราก็จะตั้งน้ำให้ร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะทำรับประทานเองในครอบครัวนะคะ เราอยากได้เนื้อหมู หรือว่าตับหมูเท่าไหร่เราก็ลวกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นที่เราชอบลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำซุป ใส่ข้อไก่ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาโรยด้วยผักขึ้นฉ่ายค่ะ หรือเพื่อนๆท่านใดมีต้นหอมผักชีก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมเจียวลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ถั่วลิสงที่เราคั่วเองตำเองนะคะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถทำรับประทานหรือว่าทำขายได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาอาชีพสร้างรายได้ได้นะคะ แม่ป้าพาทำพากินก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ